บ่อยที่สุดก็คือปีหกสิบจังหวัดตรังเนี่ยหกสิบห้าใช่ไหมครับแล้วก็ระนองเก้าสิบห้าเลขล่างด้วยนะแล้วจังหวัดพัทลุงหกสิบห้า ท่านผู้ชมครับหวยงวดนี้หนึ่งมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดงวดนี้เป็นหวยสัญจรหลายคนไปจ้องที่ทะเบียนรถของกองฉลากกินแบ่งรัฐบาลที่ขนอุปกรณ์ที่จะไปออกฉลากกินแบ่งที่หอประชุมจังหวัดสงขลากันใช่ไหมครับเอาเป็นว่างวดนี้หาซื้อไว้เลยทะเบียนรถห้าหนึ่งหนึ่งสองสี่เจ็ดจบเอาทำไมมีแค่นี้เหรอ <laughs> ยังยังยังครับผมเนี่ยมันต้องมีความต่างต้องมีความแตกต่างกันออกไปจากอื่นๆบ้าง มาดูข้อมูลอย่างนี้นะครับถ้าหวยสัญจรในภาคใต้ถ้าเป็นภาคใต้ในรอบสิบปีที่ผ่านมาหวยสัญจรเป็นหวยสัญจรเนี่ยกองฉลากกินแบ่งรัฐบาลนี่แหละสัญจรไปที่ภาคใต้ในรอบสิบปีมีกี่ครั้งและมีจังหวัดไหนบ้างท่านผู้ชมครับพอจะรู้ไหม <laughs> ในรอบสิบปีนะครับมีอยู่สี่ครั้งด้วยกันสี่ครั้งนะครับก็จะมีจังหวัดสงขลาปีห้าเก้าจังหวัดตรังปีหกสิบจังหวัดระนองปีหกสิบเอ็ดและจังหวัดพัทลุงปีหกสิบสองผมจะไล่เลียงให้ท่านผู้ชมดังนี้นะครับเอาไปเป็นข้อมูลดูว่าในแต่ละปีในแต่ละจังหวัดรางวัลที่หนึ่งแล้วก็เลขท้ายสองตัวมีตัวไหนกันบ้างเพื่อเป็นข้อมูลเปรียบเทียบและก็สามารถที่จะนำมาวิเคราะห์ว่างวดในวันที่หนึ่งมีนาคมที่จังหวัดสงขลาเนี่ยงวดที่จะถึงเนี่ยความเป็นไปได้ว่าจะมีตัวไหนบ้างน่าจะออกตัวไหนหรือเปล่า เอาเป็นว่าจังหวัดสงขลาหวยสัญจรไปที่จังหวัดสงขลาปีนี้เป็นปีที่สองแล้วไปดูนะครับว่าแต่ละจังหวัดรางวัลที่หนึ่งและเลขท้ายสองตัวในแต่ละจังหวัดนั้นมีตัวไหนกันบ้างครับเริ่มย้อนหลังไปสักสิบปีที่แล้วนะครับรวมทั้งหมดเลยสิบปีที่แล้วมีจังหวัดไหนบ้างที่อยู่ภาคใต้ซึ่งก็จะมีแค่สี่จังหวัดในภาคใต้นั้นที่กองฉลากกินแบ่งสัญจรไปออกฉลากไปออกรางวัลเริ่มต้นตั้งแต่จังหวัดสงขลา วันที่หนึ่งกันยายนปีห้าเก้าครับรางวัลที่หนึ่ง เก้าสองเจ็ดแปดศูนย์ศูนย์เลขท้ายสองตัวคือศูนย์เก้าฟังให้ดีนะครับจังหวัดตรังวันที่หนึ่งกันยายนปีหกสิบรางวัลที่หนึ่ง หนึ่งสี่สาม สองสองสี่เลขท้ายสองตัวคือหกห้าจังหวัดระนองวันที่หนึ่งมิถุนายนปีหกหนึ่งรางวัลที่หนึ่ง เก้าแปดแปด หนึ่งหนึ่งเจ็ดเลขท้ายสองตัวคือเก้าห้าจังหวัดพัทลุงวันที่หนึ่งมีนาคมปีหก สอง รางวัลที่หนึ่ง สาม สี่ ห้า หก ห้า ศูนย์ เลขท้ายสองตัวคือหกห้าปีนี้เป็นปีที่ห้าวันที่หนึ่งมีนาคมปีหกเจ็ดจังหวัดสงขลาเวียนมาบรรจบเป็นครั้งที่สองสี่ปีสี่จังหวัดนี้นะครับจะเห็นว่าเลขท้ายสองตัวน่าสนใจมีตัวไหนบ้างที่มาบ่อยที่สุดรางวัลที่หนึ่งก็ดีเลขท้ายสามตัวรางวัลที่หนึ่งเลขท้ายสองตัวท่านผู้ชมครับเห็นแล้วใช่ไหมครับตัวไหนมาบ่อยที่สุดดูตัวเลขเราจะเห็นเลยชัดเจนใช่ไหมครับผมอยากถามท่านผู้ชมว่าความเป็นไปได้พฤติกรรมของในสี่งวดสี่ปีสี่จังหวัดที่ผ่านมาเลขท้ายหรือตัวไหนที่มาบ่อยที่สุดกันแล้วกันเอาเป็นว่าพิมพ์ใต้คอมเมนต์คลิปนี้นะครับว่าตัวนี้จ้ะตัวนี้ครับผมรู้รู้ในใจแล้วเออผมเห็นในใจแล้วว่าตัวไหนที่มาบ่อยที่สุดแต่ผมถามท่านผู้ชมก่อนเผื่อท่านผู้ชมไปอีกแบบหนึ่งเห็นไปอีกแบบหนึ่งแต่ผมเห็นแล้วแหละจะเห็นเหมือนผมหรือเปล่าหรือจะให้ผมพูดดีว่าตัวไหนที่มาบ่อยที่สุดเอาบอกเลยคือเอาตามที่เห็นนะเลขห้ามาบ่อยที่สุด เราจะเห็นว่าเลขห้ามาบ่อยที่สุดก็คือปีหกสิบจังหวัดตรังเนี่ยหกห้าใช่ไหมครับแล้วก็ระนองเก้าห้าเลขล่างด้วยนะแล้วจังหวัดพัทลุงหกห้าอ้าวสามปีนี้มีห้าแต่สังเกตนะสงขลาปีห้าเก้า แปดศูนย์ศูนย์ ศูนย์เก้าไม่แน่นะอาจจะมาศูนย์ก็ได้ <laughs> เออไม่มีห้าไงไม่มีห้าไม่มีเลขท้ายสองตัวศูนย์เก้าเลขเลขรางวัลที่หนึ่ง แปดร้อยอ่ะแปดศูนย์ศูนย์เอาคิดไงมันมีข้อสังเกตด้วยนะเออระหว่างศูนย์ ศูนย์ ศูนย์ เก้าแล้วจังหวัดอื่นเนี่ยเขามีห้าหมดเลยแล้วส่วนใหญ่ห้าเนี่ยจะอยู่ล่างด้วยใช่ไหมมันมีจังหวัดเดียวที่มีทั้งบนทั้งล่างคือพัทลุงปีหกสองดังนั้นนะครับอย่าไว้ใจทางอย่าวางใจตัวเลขนะ <laughs> อย่าไว้ใจทางอย่าวางใจตัวเลขเป็นไปได้ทั้งนั้นแหละเพราะหวยไม่รู้ว่าหวยจะออกตัวไหนด้วยรู้ว่าหวยออกที่จังหวัดสงขลาวันที่หนึ่งแน่นอนหวยสัญจรดูพฤติกรรมแบบนี้แล้วท่านผู้ชมล่ะครับคิดว่าห้ามาหรือเปล่าห้ามันจะมาอีกไหมงวดนี้หรือว่าศูนย์จะมาดีหรือว่าเก้าจะมาดีเพราะจังหวัดสงขลาไม่มีห้าเลยเออจังหวัดอื่นเขามีห้าหมดนะห้ามาตลอดมีเธอคนเดียวนะจังหวัดสงขลาเนี่ยไม่มีห้ามาเลยมีศูนย์มีเก้ามาเป็นไปได้ไหมอันนี้ก็ตั้งข้อสังเกตฉันเฉยๆนะครับก็ไม่รู้สิท่านผู้ชมแหละเป็นคนตัดสินคอมเมนต์บอกเลยตัวไหนดี <laughs> เอาเป็นว่าขอบคุณทุกท่านทุกคนนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมเอามาเป็นแนวทางในการปวดหัว <laughs> เอาแล้วสนมนิววาไรตี้หาเรื่องปวดหัวไม่กูอีกแล้ว <laughs> ใช่ไหมเอาละเอาเอาไปคิดนิดนึงเอาไปคิดนิดนึงเป็นไปได้ไหมสี่ปีสี่จังหวัดวันนี้นะครับที่ผมเอามาให้ท่านผู้ชมดูเอาไปคิดกันเล่นๆในความเป็นไปได้โอกาสมันมีไหมตัวนี้เป็นไปได้ไหมว่าตัวนี้จะมานะฮะช่วยคอมเมนต์บอกด้วยนะครับขอบคุณทุกท่านทุกคนที่เข้ามาติดตามรับชมฝากกดติดตามด้วยนะครับทั้ง YouTube สนมนิววาไรตี้แล้วก็เพจสนมนิววาไรตี้แล้วก็ต้นบุญด้วยนะครับในส่วนของ TikTok เนี่ยก็สนมนิว วาไรตี้เช่นเดียวกัน แต่ไม่มีอะไรลงหรอกเอาลงแค่สองแพลตฟอร์มก่อนนะครับ ฝากติดตามด้วย ขอให้ทุกท่านทุกคนรวยรวยเฮงเฮงสุขภาพร่างกายแข็งแรงครับอ๋อ อย่าลืมคอมเมนต์ด้วยนะ